มาต่อกันที่คลิปที่3 นะครับ
น่าสรามเลยนะ
ตาม
3 4คลิป3โอเคครับ เราเรื่องของคลิป3คือเรื่องโรงเรียนครับ
มันหนาวนะมันหนาวนะ
โรงเรียนนะโรงเรียนไปโรงเรียน
แล้วมา
แหมเวสต์แวนนี่สุดยอดนี่เป็นภูเขานะอยู่บ้านฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ฝั่งนู้น
เหมือน
นะ
เด็กนอกครับ
เด็กนอก
ไม่
นอกครับแบบ
เด็กบนดอยเด็กบนดอย
คือเขาเรียกว่าเป็น
ไม่ใช่ครับเขาเรียกว่าเด็กเหล็กหลังเขา
หลั
ไม่คือเป็นเมือง
งเขา
เด็กหลังเขา
ของเรานี่ยังอยู่หน้าเขานะ
คือมีคนหนึ่งอยู่เวสต์ vancouver นะครับคือนี่วันนี้เขาออกมาไม่ได้รู้ไหมครับหลังเขาขนาดไหนหิมะกองเต็มประตูนี่เปิดประตูยังไม่ได้เลยครับเขาเลยต้องโทรมา
โอ้โหเวอร์ไปแล้วครับ
cancel
เขากำลังแบบหาทางลงภูเขาอะไรอยู่เว้ยตอนนี้อยู่บนดอยติดดอย
เขากำลังขุดเขา กำลังขุด ขนาดแท็กซี่ยังต้องไล่เขาให้ไปกวาดทางให้แท็กซี่ขับขึ้นนะแล้วกลับเข้าเรื่องโรงเรียนดีกว่าครับ
ไม่กลับมาโรงเรียนกลับมาโรงเรียน
แต่กลับไปโรงเรียน
กลับ
กลับมาโรงเรียน
นะ
มาเรื่องโรงเรียน
โรงเรียนนี่เป็นไง
ต้องแตกต่างโรงเรียนไทยโรงเรียนที่นี่คือมันเรียนแค่สี่วิชา
สี่วิชาต่อวัน
ในหนึ่งวันต่อ
ต่อวัน
ครับ
วัน
สี่วิชา
ต่อวัน
แต่วิชาหนึ่งชั่วโมงครึ่งกันเลยทีเดียว
ชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่ง
มี rotate วิชาด้วยนะ
นะ
คือวันปกติจะเรียนแค่4วิชา
ไม่
สี่วิชานะ
ครับแล้วคือเราจะเริ่มเรียนตั้งแต่ 8:30 ถึง บ่าย 2:45 ของเขา48
48โรงเรียนกู
นะ
48 นะมี
นานกว่า 3 นาที
อันนี้
extra
บ่าย 2:54
เดี๋ยวนี้เลขเขาน่ารักเขาของประเทศไทยนี่คือต้องลงได้สูงนะ48เลขน่า
บ่าย 2:54
นะ
รัก
เลขน่า
เลขน่ารัก
54 54ก็รู้แล้ว
รัก แล้วที่นี่โรงเรียนที่ไทยนะครับครูจะย้ายครับที่นี่เราต้องย้ายครับ
รู้แล้ว เราต้องย้ายอะครูนี่นั่งตุ้มแฉอยู่ในห้องนะเราต้องเดินย้ายไป
ต้องเดินไปเรื่อยเลยครับ
และแต่ละคาบไอ้นักเรียนในห้องก็เสือกไอ้เหมือนกันด้วย
หาเขา
คือเพื่อนเรานี่ไม่เหมือนกันทุกห้องนะครับเปลี่ยนห้องไม่เหมือนกันสัก
ไม่เหมือนกันสักห้องได้ไหม
ไม่
ห้องครับก็เพราะว่าเราต้องเดินวนไปเรื่อยๆแล้วแต่วิชาที่เราเลือกครับเขาก็จะจัดมาให้เป็นตาราง
เขาจัดมาให้
แล้ว
จัดมาจะเป็นตารางแล้วเราก็เดินเข้าไปเองแล้วก็ไปเจอใครก็ไม่รู้
เข้าไปเอง
เจอใครไม่รู้นะใครไม่รู้นะที่นั่งนี่คือเราต้องเลือกเองนะ
ที่นั่งเป็นโต๊ะคล้ายๆที่เรียนพิเศษอะคือนั่ง <laughs> แล้วก็ใครไปก่อนก็ได้นั่งก่อน
เออได้ยังที่นะ
นะ
แย่งที
แล้วเราจะโดนแยกประจำเลยค่าแพนนิ่งกันนาย
่
โอ้โหนายไร้ความสามารถเว้ย
แพนนิ่ง ถ้าคนเลือกวิชาเหมือนเรานะครับมันก็จะแบบ เปลี่ยนบล็อกกันไปเปลี่ยนบล็อกกันมาบล็อกนี่ก็คือคาบวิชาแบบ1 ชั่วโมงครึ่งเขาจะเรียกเป็นบล็อกครับ
บ๊อบ
มันก็พูดภาษาไทยไปเลยพูดภาษาไทย
ก็คือเขาจะจัดบล็อกมาให้ กล่องครับ
ก็เบ็ดคาบ
กล่อง
เป็นกล่อง
<laughs> BOX
<laughs> คาบใช่ไหม
B O X ว่าบล็อก
BOX บล็อกกล่อง
B L O C K
BLOCK
บล็อกกล่อง
B L O C K
บอกเลย
อันนั้นคือ box นะ
โอเคครับ เอาเป็นว่า
บ็อกซ์โดนเลย
มันเป็นคาบใช่ไหมครับ
บ็อกซ์ ท่านี่ไม่ค่อย
นะ
เอาเป็นว่ามันเป็นคาบแล้ว
มัน
ไป
กันครับ
ไปข้าววิชา
คาบก็จบหนึ่งคาบก็ไปเดินเปลี่ยนไปอีกห้องหนึ่งนะ
เร็วอีกห้องหนึ่ง
เปลี่ยนอีกห้องหนึ่งครับแล้วอย่างเราเรียน การตลาดไงครับเขาไม่ได้เลือกการตลาดเขาก็ต้องแยกย้ายกันไปครับแล้วพวกคนที่เลือกการตลาดก็จะมาอยู่ด้วยกัน
แยกย้ายกันไป อยู่ด้วยกัน
ซึ่งเราก็ไม่รู้จักไง
เรามันคือใครอ่ะ
มันคือใครอ่ะ
เราไม่รู้อ่ะ
เราไม่รู้
unknown person เลยนะ
เฮ้ย แต่อันนี้เป็นข้อดีของที่นี่นะคือเราจะรู้จักกันทั้งโรงเรียนไง
ตัวโรงเรียน
เออเราจะรู้
คือถ้าเป็นเมืองไทยก็รู้กันแค่ในห้องเดียวถูกป่ะ
รู้แค่นั้นเรียนผู้หญิงแล้ว
ตบไหล่ตบบ่าไม่ต้องเรียกพี่ครับไม่ต้องนับถือเลย
ไม่ต้องนับถือพี่เพื่อนที่ตบหัวเลยนะ
ไม่ต้อง พี่เพื่อนที่ตบหัวแต่ที่นี่ตบหัวเขาไม่ว่าไง
ตบหัว เขาเป็นกันยันโคมเลย
เขาอยากโก
กระโดดทีบเลย
คือที่นี่โรงเรียนเขาจะเรียนสลับวันกันครับเขาก็แบบ
3 วัน day 1 day 2
มี 2 วัน
day 1 day 2 คือจะ
เออ
2 วันวิชาไม่เหมือนกัน
มี 8 คาบ8คาบ
มี8 คาบ8 วิชา
8 วิชา
8 วิชา
2 วันวันละ 4
2วันวันละ 4 สลับ
แล้วก็จะเรียนสลับ day 1 day 2ไปเรื่อยๆ
day 1ไปเรื่อยๆ
บางทีก็งงนะ ต้องมาถามเพื่อนเอ้ยวันนี้
<laughs> นี่
day 1 day 2
หยิบไปผิดวันหยิบหนังสือไปผิดวัน
อะไรประมาณนั้น
เพลงนะ
แล้วมีนี่นะเวทแวนที่ day 1 ริดมอน day 2
แล้วก็คุณครูครับคุณครูนี่ใจดีทุกคน
เด็กๆก็ไม่ซุกซน
ใช่ไม่ส่งงานไม่ว่าครับแต่คะแนนหายไป
ไม่ส่งงานด้วย
5% เฉยเลย
คือไม่มีการมาตามงานด้วยนะ
ไม่มีการตามด้วยนะ
ไม่ตามครับ
เดี๋ยวตอนจบ
อยู่ดีๆก็ส่งใบมาให้นะ
ที่นี่ไม่มีการทำโทษครับ
ไม่มี
คือทำอะไรก็ไม่โดนทำที่ไทยนี่ไล่ออกอะส่งซอง
ไรออก
ไปที่
เลย
<laughs> ซองเลยอ่างเปาวะ
นี่
เปล่า
นะซองขาวก็พอนะ
ซองแดงซองแดงนะซองแดง
คือเขาแบบฟรีเขาให้เด็กรับผิดชอบตัวเอง
ฟรี ฟรีแล้วฟรีโอเล่อะ
ฟรีโอเลย